โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง noisuk ch นะครับอ้าวเฮ้ย จุกรู อยากเป็นเด็กพี่ต้องทำยังไงตกหลุมรักต้องทำยังไงให้ใจของผมเยียวยนไปให้อยากเป็นเด็กพี่ต้องทำยังไง จุกรูแม่งเกมไม่เฟี้ยวเร็วเกมผมอยากได้เกมแบบนี้สีเหลืองอ่ะ อยากให้เกมอะไรเกมแบบนี้อะครับ GM แบบเป็นสีเหลืองแล้วปะเกมพร้อมสีเหลืองอะแบบโกโก้หน่อยครับ GM เฮ้ยเมื่อกี้ใส่เกมอะไรวะลืมแล้ว อยากเป็นเด็กพี่ต้องทำยังไง สักครู่ จุกรู แมวดูสวัสดีคนดู6คนครับอ้าวจุกกู FC ดีครับผม สวัสดีครับทุกคนครับผมขอร้องอย่างหนึ่งได้ป่ะครับใครมีหมายเลขนี้บ้างครับพีเตอร์กลับแหละ นี่เอาพีเตอร์อยากได้อันนี้อะครับพีเตอร์ไม่มีเลย ตาที่5ครับเพื่อนๆใครมีบ้างครับแลกอันไหนก็ได้ครับ พีเตอร์ท้อเลย FC ดีครับผมใครมีหมายเลข5บ้างครับพีเตอร์ขออันหนึ่งได้ปะ ใครมีบ้างป่ะขอจาก noisuk ch อะแชร์ไปทำไงวะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลยใครมีบ้างอะครับขอโค้ดหน่อยได้ปะ FC ที่น่ารักทุกคนนี่แลกอันไหนก็ได้ในพีเตอร์มีอันนี้2อันอันนี้2อันอันนี้3อันนี้ต้องไปเล่นอีกอันหนึ่งเหรอไปเล่นหมดแรงก็ได้ เพื่อสุ่มได้ KFC ดีครับผมอะไรวะ KFC FC ครับดีครับผม เดี๋ยวพีเตอร์ขอไปลง rank หน่อยละกัน rank heroic อ่ะมัน 1-4 เลยพีเตอร์ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เอาไปหมดอะมีแล้วไปหมดอะ ดูดิเพื่อนเชิญไม่ใครมาเลยไปคนเดียวก็ได้วะ ดูดิ ใครมีหมายเลข4ให้พีเตอร์บ้างครับFC ทุกคน พีเตอร์ขอได้ปะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับใครมีหมายเลข4บ้างครับไม่มีเลยเหรอโอ้เกิน เข้าเกมไปดูพีเตอร์หน่อยได้ปะ โอ้ยเดี๋ยวพีเตอร์ร้องเพลงให้ฟังละกัน อยากเป็นเด็กพี่ต้องทำยังไง สวัสดีสายดีดดีครับผมโอ้ยวันนี้พีเตอร์ดีดนะครับมาแป๊บเดียวพอแล้ว โอ้ไม่ติดหัวเลยไม่เฟี้ยวเลย โอ้แหลกจังวะเฮ้ยโอ้โหไม่ stream นานแหลกจังโอ้ โหแม่งเลยแหลกปัดบุ๊ดเลย สวัสดีครับสวัสดีคนดูทุกท่านนะครับ จุกลู วัยรุ่นเมากาวเอ้ยวัยรุ่นเมกา ไม่เฟี้ยวเลยไม่เฟี้ยวเลย แหลกจังเว้ยเฮ้ยโอ้ยจุกรู เก็บของฟรีหน่อยละกันไม่ทันเลยโอ้โหหิวเกินได้หิวเกินไม่ทันเลย นี่ทันปะวะทันปะวะจุกกุจุกกุจุกกุไม่ทันอีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับโอ้เพื่อนๆครับใครมีหมายเลข5หมายเลขอะไรหมายเลข5บ้างครับแบ่งให้ผมหน่อย ผมต้องการจริงๆครับเพื่อนๆผมว่าแหละ ไม่มีใครให้ผมเลยอ่ะดูดีเสียใจว่ะ ดูไม่รักผมเลย วันนี้เต้ก็จะมาเป็นคนแบบ ขอ FC หน่อยละกัน ดูดิคนดู ดูแค่ละกัน คุณดูไม่คุยกับผมเลยอะผมเหงาอะ ใครอยากโดเนทก็โดเนทมาได้นะครับสนับสนุนค่าฟงค่าไฟผมมีโอ้ขอบคุณครับพี่ผมขอเลขได้ปะ เดี๋ยวนะทักแชทเพจมาเลย ผมมีเหรอทักแชทเพจมาเลยโอ้โห4คนว่ะโคตรตึงเลยดูดิ จะรังแกแน่เลย เมื่อวานเพื่อนๆเก็บแต้มได้เท่าไหร่แล้วตื้อไม่ได้เล่นเลยเมื่อวานง่วงนอนจัด เอ้ยเต้ยเดี๋ยวก่อนสิแม่งรีบจังวะเฮ้ย ฟิเฮ้ย คนดูดิไม่มีคนเลย ไข่ตุนไข่ตุนเหรอทักเฟซผมมาเลยใครจะให้ผมนะอันที่5นะ เป็นรูปอันที่5นะแลกอันไหนก็ได้ผมมี อันที่มันเป็นรูปซองควงอ่ะ ดูดิโออย่างแหลกเลยจีเอ็มโอโหไม่ปรับเซิร์ฟเลย โอ้แหลกได้ใจจริงๆเลย ไม่มีคนเลยสบายแล้วฟาร์มชิวๆเลยหมดนี้ก็ไม่เคยได้เล่นเลยอะครั้งแรกเลยเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับใครมาแล้วขอกดแชร์ได้ปะ กดแชร์ให้คนรู้หน่อยว่าไอเตอร์ stream อยู่ มาแล้วมาแล้วขอโชว์หนึ่งสักโก้แล้วกัน พีเตอร์เล่นไก่ต้องขออภัยด้วยละกัน พีเตอร์ไม่ได้นักแข่งเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่เจอคนเลยอยากเจอ1-4อะครับ แรงนี้ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอก เจอได้หมดอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับใครมาแล้วกดแชร์พีเตอร์หน่อยพีเตอร์ขู่แหละนะใครไม่กดแชร์นะ ใครกดแชร์ขอให้หน้าตาดีนะสาวๆชอบ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไม่ ดูดีอย่างตึงเลย ฟาร์มเสร็จหรือยังจ๊ะเนี่ยโอ้ย โอ้พลเสบียงอยู่นู่นแล้วโคตรไกล จะไปเอาไอ้นี้ก่อนดีกว่า จุกลู ผมมีหมายเลข5ครับโอ้ยทักแคปเพจมาเลย ชื่อเฟซอะไรอะบอกผมได้เลย ตัวจะได้ตอบถูกไง เออ เอาแล้ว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  อย่างตึงเลยอย่างตึงเลย ไม่เจอคนเลยว่ะเพื่อน เฮ้ยมีเห็ดด้วยด่านเนี้ยไม่กินหรอกเห็ดเนี้ยเห็ดพิษแน่เลย ไข่ตุนชั้นโอ้โห เกินคืออะไรวะเนี่ยไข่ตุน ไข่ตุนคืออะไรวะเพื่อนๆ ใครรู้ช่วยบอกผมที ดีครับพี่ชายดีครับผมเอาแล้วเว้ยเจอแล้วเว้ย ไม่เจอคนเลย โอ้หน่วยเจอแล้วเพื่อนเห็นปะ ใส่ชุดสีขาวอ่ะไอ้เอานี่หมดสีสีเปล่าวะ เออหมดแรงด้วย มาครับอยากยิงคนแล้วครับ ก็ไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอก หัวหนึ่งตัว หัวสองตัว หัวหนึ่งตัวไปแล้วครับจังหวะนี้ยิงครับยิงแล้วครับไอ้เต้ยยิงแล้วไม่รู้ว่าซ้ำก่อนซ้ำไว้ก่อน เอ้ยไม่ตายเฮ้ยโปรวะนี่ ไม่ตายได้ไงโอ้โหเมาส์ก็หลอนอีกกูไม่ไหวเลย ไอ้เต้ยกำลังตึงๆเลย เฮ้ยได้ตัวเดียวเว้ยเต้ย ลองเฟี้ยวไว้ก่อนลองเฟี้ยวไว้ก่อน อุ้ย โอ้ไม่ติดหัวว่ะเฮ้ยลูกนางเอ้ยติดหัวไปสวย โอ้ขายอะไรต้องมาแล้วโอ้ผมมองไม่เห็นตัวเลยว่ะเอ้ยใครยิงก่อนเว้ยเอ้ยเนี่ย มันเล่นลิ้นกับพีเตอร์ งัดโชว์หน่อยครับ ไม่งั้นตายเลย เสียใจว่ะมันมาเยอะว่ะมันลุมผมมาดูดิ ผมมาตัวคนเดียวดูดิมันตัวเดียวทำโก้ดูดิ ทำเป็นโก้แอคไซอีกแล้วดูดิ ไข่ตุนชี้ไข่ตุนคืออะไรวะเนี่ยดูดิ-23เลยแรง แกนมาสเตอร์ผมเสียใจเลย โอ้โหเจผมงัดหัวสองตัวเจไม่เห็นเลย โอ้เสียใจว่ะดูดิฆ่าได้ตัวเดียวเองงัดหัวตั้งสองสามตัวเจไม่เห็นเลยอ่ะ ท้อเลยท้อเลย เออ ไหนไหนไหนใครมีเลข5มาครับเพื่อนๆสุดหล่อเหลาทุกคน ไหนไหนไหนมาดูดิมาดูดิ หลอกผมมาเปล่า พี่ซ้ายดีครับสมแกนมาสเตอร์โกโอ้เกิร์ VIP ครับผมดีครับผม VIP ทุกท่านด้วยนะครับ เอ้ยท้อจังเลยคนดู4คน กดไลค์6ว่ะขอบคุณครับผม เอาเรื่องมาไหนไหนหมายเลข5ไหนเขาลอกที่เขาทำไงวะเพื่อน ไหนอันนี้เหรอหมายเลขนี้เหรอเขาใส่รหัสคนละไปดิ โอ้รหัสไม่ถูกต้องคนหลอกผมเกินดูดิผมขาดหมายเลข5ครับเพื่อนๆคนไหนหน้าตาดีก็ใส่ผมหน่อยละกัน มาผมว่าผมคนดวงดีว่ะมาอันเดียวแล้วสุดท้ายละสาธุหลวงพ่อผมขอได้เธอเพียง มาแล้วผมขอหลวงพ่อและ VIP ดีครับผม ไหนใครมีหมายเลข5ผมขอหน่อยดีเพื่อนๆสุดหล่อผมอยากได้มีดโชว์โก้โชว์สาวว่ะเพื่อนๆเออดูดี เฮ้ยโอ้พี่ครับผมขอรองเท้าแตะหน่อยโอ้รองเท้าแตะพี่ไม่มีใส่เลยน้องเอ้ย ไหนไหนใครมีบ้างครับผมโอ้ท้อเลย คุณดูทุกคน คุณดูคนไหนมีบ้างครับเนี่ยโอ้โหเกินไปแล้ว ไม่มีใครตอบผมเลยเหงาเลยเหงาเลย มาผมหมดแล้วนะผมหมดแล้วนะเอ้ยดูวันนี้ผมค้างวะเฮ้ย โอ้ได้นี้อีกแล้วท้อเลย เกมแม่งเล่นเนเตอร์แล้ว ไม่มีใครมีให้ผมเลยวันนี้ ใครมีก็ทักแฟนเพจมาได้เลยนะครับ แฟนเพจแล้วนี่น้องเตอร์เนี่ย ผมมีแต่โดนแบนโอ้โหท้อเลยเตอร์ เสียใจนะครับ เตอร์จะเอาจากที่ไหนวะเนี่ยใครมี ความคิดดีๆบ้างครับเนี่ย เอ้ยผมมีเอาไหมเอาครับพี่ชาย เฮ้ยมาแล้วเตอร์ได้แล้วเตอร์จะได้แล้วอันที่5โอ้อยากได้มีดจังเลย เนี่ยแล้วอันนี้เขาจะแจกคนดูยังไงวะ ใส่โค้ดลับเหรอ200รหัสไม่ถูกต้องอะไรวะแล้วเขาจะแจกคนดูยังไงวะ คนดูปะ ผมมีเอาไหมเอาครับผมโอ้ทักแชทผมมาเลย เอ้ย เอ้ย ไม่300พี่โอ้โหไม่งั้นไม่มีตังค์ว่ะ แม่งขายเตอร์300เลยเกิน หรือว่าเขาใส่โค้ดไรเตอร์ใส่ไปมั่วๆหรือว่าเขาต้องกดที่อันนี้ป่ะใส่โค้ดไป ใช่เหรอโอ้ดูดิไม่ถูกต้องอ่ะท้อเลย เดี๋ยวให้โอ้ครับผมครับ รอเลยเตอร์รอเลย ตึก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 ตึง ดาวให้ชื่ออะไรวะตกลงเขาต้องทำยังไงเนี่ยเพื่อนผมอยากได้เนี่ยอันที่5เนี่ย เดี๋ยวให้หรือเปล่าไอเตอร์หามั่ว นี่ขาดเดียวแล้วเพื่อนดูดิมันทำยังไงวะเฮ้ยชุกกู้ มันต้องทำยังไงวะเพื่อนใส่โค้ดไปเหรอ ดูดิมันไม่บอกไม่ถูกต้องอ่ะโอ้โหเกิน อ๋อไอเตอร์แม่งกดผิดโอ้ไอเตอร์กดผิด อ๋อ อ๋อโทษทีโทษทีอะไรเนี่ย RUFO โอ้โหแม่ง UFO มาเลย นึกว่า RUOK เนี่ยไอเตอร์กดผิดขอโทษด้วยครับเฮ้ยไปกดโดนอะไรซ่อนข้อความไม่ขอโทษด้วยครับ E E E โอ้ดูไอเตอร์โดนปั่นแล้วล่ะดูดิ ไม่ได้สักโค้ดเลย โอ้โหไอเตอร์เสียใจว่ะ ดูครับมันทำยังไงครับเนี่ยโอ้โหขาดอันเดียวและคำขอเพื่อนขอจากพะลุ 100เพชรเดี๋ยวผมให้โอ้โหกึ๊ดดูเพชรไอเตอร์ก่อนยังไม่มีเลย มีอยู่5ป่ะ5เพชรโอนให้เลย ท้อเลยท้อเลยเตอร์ไปเล่นสักตาละกัน โอ้ดูดิคนดูไม่รักไอเตอร์เลย โอ้โหท้อเลย ดูดิดูดิดูมาขอเพจผมอีกดูดิ เออไม่ใครรักไอเตอร์จากใจเลยโอ้โหไม่เล็กเป็กเลย มาใหม่ครับดีครับผมโอ้โหผมมีครับเพื่อนผมมีโอ้โห เพื่อนๆครับใครมีหมายเลข5นะครับทักแชทผมมาเลย เฮ้ย นี่หมายเลข5เนี่ยหมายเลข5นั่นน่ะเนี่ยเตอร์ ใช่ป่ะหมายเลข5ป่ะ คำตาของเพื่อนเออตาที่5ครับ ผมมีครับโอ้ มาแล้วมาแล้วได้จะเปิดเลขไอ FC นะครับ เล่นหมดเลยดูวะ ไม่มีหมวดอะไรนั้นวะ หมวดคนคลั่งไม่มีวะ เล่นด้วยได้ไหมครับได้ครับผมโอ้ดูดิคนดูไม่มีกันเลยเหรอเนี่ย ไอเตอร์ไม่รีบว่ะ โอ้เล่นคนเดียวไม่ได้ เล่นไม่ได้ไม่เล่นไม่ได้ มาเลยครับมาเลยครับมาเลย รหัสแลกเปลี่ยนคือ ใคร ผมมีชิงแจก โอ้รวยเกิน พี่ครับผมเมลโอ้โหพี่ขอได้ป่ะน้องชายเฮ้ยเตอร์แม่งดูดิ มาขอหากินกับคนดูแล้ว ใครมีนะคะทักแชทเพจผมมาเลยใต้ description อ่ะเออเจอเปล่า โอ้คนดูไม่มีใครมีเลยวันนี้ หายากเกินไปแล้ว ท้อเลย เอ้ยมีคนดังมาเว้ย ใครวะเนี่ย เอ้ยมีคนให้เลขมาแล้วว่ะเรื่องว่ะเด้อก๊อปปี้แล้วก๊อปปี้แล้วก๊อปปี้แล้วเฮ้ยชื่อปุ๊บปะ เชื่อไม่ต้องรีบแล้วแม่งงี้ มาแล้วเตอมาแล้วมาแล้วมาแล้วจะได้มีดาเปล่า ใส่คนรับใส่คนรับไม่เคยแต่งเหรอวะ ชุกกู้ เฮ้ยได้แล้วโอ้ขอบคุณครับผมโอ้โหเอาเรื่องครับขอบคุณครับสาธุโอ้โหเลยได้แล้วขอบคุณครับ FC ทุกคน น่ารักจังเลย นี่ครับโอ้ขอบคุณครับน้องชื่ออะไรวะเนี่ยพีรพัฒน์นิสินเอ้ยนี่อะไรวะ นิสันครับโอ้ขอบคุณครับโอ้พีรพัฒน์เอ้ยชื่ออะไรวะ พีรพัฒน์นิสินโอ้ขอบคุณครับผมโอ้ยมีรัก FC ทุกคนน่ารักจังเลย โอ้ยเด้อขอโชโก้หน่อยละกันเอ้ยเกมโอ้โหอย่าหมุนดิ โอ้ยจะพีเตอร์แอดเพื่อนในเกมเลย โอ้ดูดิเกมหมุนเลยโอ้ท้อเลยแม่ง ไอเตอร์โอ้ โอ้ ไม่ทันแล้วน้องชายพี่ได้แล้ว โอ้ขอบคุณครับผมครับเดี๋ยวพี่แอดเพื่อนในเกมเลยบอกชื่อในเกมมาเลย พีรพัฒน์เนี่ยโอ้ยตูมเฮ้ยได้แล้วเว้ยจักกู้ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องเหรอ เอ้าแล้วเตอร์จะรับที่ไหนวะเฮ้ยเจมเล่นในเตอร์แหละเฮ้ยอยู่ที่คอลเลคชันเหรอเรื่องวะ เฮ้ยจักกู้ เฮ้ย โคตรเฟี้ยวเลย นี่หล่อเท่ถือมีดสปาร์ตา ไหนไหนคนไหนคนไหนมาดิมาดิคนไหนอยากเล่นด้วยมาดิครับ พีเตอร์หาเพื่อนเล่นอยู่นะ ขออันล่างซ้ายหน่อยได้ครับผมโอ้โหมาเลยพีเตอร์ได้แล้วพีเตอร์จะแจกให้ FC ทุกคนเลย เพื่อนๆครับบอกผมหน่อยสิมันจะแจกยังไงอ่ะผมทำไม่เป็นอ่ะมันใส่โค้ดยังไงอ่ะบอกผมหน่อย ใครมีบ้างมา มันจะใส่ยังไงอ่ะเพื่อนๆมันแจกยังไงอ่ะบอกผมก่อนได้ปะผมแจกไม่เป็นดูดิผมมีตั้งอันนี้อันนี้อันนี้สองอันอันนี้สองอันนี้สองอันนี้สามนี่สามอ่ะมันแจกยังไงอ่ะ เรื่องกับผมสี่ได้ครับผมเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะผมขอแจกให้ FC ก่อน ซ้ายล่างเหรอ เบอร์อะไรพี่จะ นี่เบอร์ wallet อันนี้เลยครับผม095เนี่ย ก็เขาว่าส่งตาให้เพื่อน ส่งตาให้เพื่อนเหรอวะ ส่งตาให้เพื่อนไหมเฮ้ยเด้อเดี๋ยววะส่งตาให้เพื่อน ชิบหายบินกลับแล้วหาไม่เจอ เพื่อนครับมันอยู่ไหนอะเอากดเข้าไปปุ๊บส่งอ๋อนี่ไงมาแล้ว มาเลยเอาเลยเอาเลยส่งตาให้เพื่อน เขาหลอกเอาไปเลยเอาไปให้หมดเลย เอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลยคอปปี้วางเลยมีสามอันนะแบ่งๆกันนะ เอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ยเอาไปเลยเอาไปเลยพีเตอร์ใจดี ขอบคุณทุกคนที่มาแบ่งให้พีเตอร์นะครับ เอาไปเอาไปเอาไปหมดเลย จุกลูผมขออันที่สองพี่เอาไปเลยไม่รู้อันไหนเอาไปหมดเลย แบ่งกันนะแบ่งกันนะอันที่สองอันนี้อันที่สองมั้งเอาไปหมดแล้วอันนี้แบ่งไม่ได้อะ ถ้าพีเตอร์มีอีกเดี๋ยวพีเตอร์ก็มาแบ่งนะ ส่งตาให้เพื่อนเอาไป มีเท่าไหร่เอาไปให้หมด จุกลูจุกลูจุกลู โอ้ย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 อันไหนวะเนี่ยอันนี้ตาที่สาม เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ก็ชอบรอยยิ้มแบบนี้ ก็ชอบคนนี้ครับคุณซับตะไคร้ด้วยครับผมเฮ้ยอย่างงี้ได้หนึ่งซับตะไคร้ไรเตอร์ดีใจยังวะ ผมขออันที่สองอ๋ออันที่สองเหรอวะ หมดแล้วดิเอาไหนดีวะอันนี้ส่งให้ยัง ไม่รู้อะเอาไปให้หมดเลย เอาส่งไปแล้วนี่ว่าเอาไปเลยครับเพื่อนๆมีคืออ่านว่าหนึ่งสองสามสี่สี่โค้ดนะไปแบ่งกัน เอาแบบมาอวดพีเตอร์ไหนไหนใครมีมีดแล้วมาเข้าห้องอวดพีเตอร์ไหนอยดิ พีเตอร์จะแคปรูปอ่ะ ไหนมาสร้างห้องเลย หมดเลยดูวะ หมดเนี้ยหมดใหม่อ่ะน่าจะมันอ่ะ ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ พี่ครับผมส่งยักษ์ที่ย้อนครั้งที่แล้วเดี๋ยวชุดอันนี้ผมดวงดีอะอะไรวะ ผมส่งยักษ์อ๋อ พี่ผมขออันที่หนึ่งอันที่หนึ่งมันส่งไม่ได้ดิ อันที่หนึ่งต้องมีสองอันอะ โอเคครับมาเลยมาเลยใครอยากเล่นพีเตอร์กดไลค์เลยกดไลค์เลยมาเลยขอคนที่มีมีดนะ ขอแบบมาแอคโกโก้อะมาแอคโก้อะ ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ โอ้โหดูดิมีคนกด dislike ด้วยพีเตอร์ท้อเลย มาแล้วมาแล้ว 094657ไอ้ล่อมาเป็นเบอร์โทรเลย เฮ้ย เฮ้ยเตอร์โดเนท โอ้ยได้10 บาทว่ะผมครับผมโอ้ยแม่งเอาเรื่องว่ะดูดิ เฮ้ยเขาบอกแอดเพื่อนในเกมว่ะเอาเรื่องว่ะเตอร์แม่ง ได้เลยครับน้องชาย เอาได้เลยครับพี่ชายโอ้ย พี่สุดหล่อครับผมขออันล่างขวาหน่อยครับเดี๋ยวผมเล่นด้วยอันล่างขวาเนี่ยพี่ให้ไปหมดแล้วอะดูโค้ดด้านบนเลย มันมีอย่างละอันโค้ดอันแรกมี3อันนะรู้สึกว่า อันล่างขวานะวะหนึ่งกับพี่ ดูดิคนนี้แม่งรวยจังวะใครวะเนี่ย เอาแล้วครับเอาแล้วครับจังหวะนี้ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับเดี๋ยว ไปไม่มีคนเข้ามาเลยอ่ะ เดี๋ยวพีเตอร์แอดท้ายเกมแล้วกัน พี่ผมขอหนึ่งอ่ะเอาไปเลยอันไหนก็ได้อันที่หนึ่งผมมีแค่เดียวอ่ะ ผมโดยเองเอ้ยเอาเรื่องว่ะ ไปแม่งไปอะตื้อ ผมตัวเองเดี๋ยวผมแอดไปละกัน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับโอ้โหแม่งรวยจังวะ คุณดูผมแม่งรวยจังวะดูดิ สายชดเอ้ยเต้ยแม่งสายฟรีอยู่เลย วันนี้เต้ยได้กินเวส ได้กินมาม่าแล้ว จุกรูจุกรูจุกรู แม่งเอ้ยจะเที่ยงแล้วหิวข้าวจังวะ โอ้โห มาเล่นบาเลตดีกว่า มาเดี๋ยวเล่นบาเลตควางเลย มาแล้ว จุกลู เดี๋ยวพีเตอร์ไปทิ้งปืนบาเลตอะพีเตอร์จะเล่นปืน2บอกอะ เดี๋ยวไปบ้านไหนดีวะบ้านนี้ดีกว่า จุกลูจุกลูจุกลู จับมาบ้านนี้อะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ FC บามซีไข่วันไม่อะคนดังแน่เลย จิกูจุกูจุกลู โอ้โหมาแล้วมาแล้ว บ้านนี้แหละบ้านไหนวะบ้านไหนวะบาเลตเตอร์อยู่ไหนวะ จุกลูจุกเอ้ยบาเลตหายโอ้เกินไปแล้ว เฮ้ยลืมบ้านไม่งี้บาเลตตั้งไหนวะ คุณดูครับบาเลตเตอร์ตั้งบ้านไหนวะ ไม่ใช่บ้านนี้แน่ เอาละเว้ยเอาละเว้ย ไม่เจอคนเลยวะ ใครรู้บ้างว่าบาเลตเตอร์ตั้งบ้านไหนครับ เอ้ยบ้านไหนวะบาเลตอ่ะ เออช่างมันเถอะ หาไม่เจอเลย ดีเนาะ ตายเลย ไม่เล่นแล้ว เฮ้ย บ้านนี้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 ไอ้นี่จำได้แล้วบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้ เดี๋ยวว่าบาเลตบาเลตอยู่ไหนวะ เอ้ยมันก็ใครขโมยโดบาเลตเตอร์ไปนี่ไงเจอละ มาเล่นสองบอกเลยไหมหนอโก้งครับโก้งกันลื่นอ่ะ โอเคครับโอเคครับเพื่อนๆมาแล้ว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 ผมบู๊อะ นี่ผมเล่นกับคนดังนะ อุ้ยอุ้ย อุ้ยลูกนั่งโชว์กุ๊กสาวๆหน่อยแล้วกันโอ้โหแม่งไม่คมเลย โอ้ไม่มี damage เลยดูดิปืนแล้วโคตรกระลัวกระลัวเลย ไอเตอร์ตายไอเตอร์ตาย มาแล้วมาแล้วขอพันยานุยาเขาไม่มีดีนอ เสียงเกมเบาจังเออเสียงเกมแม่งเบาอ่ะเปิดอย่างแล้วเปิดอีกแล้วเดี๋ยวนกหูกันอีก ได้ยินยังได้ยินยังเอาตุ้ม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  เอาไปเพื่อนเอาไป นั่น มีใครไปเก็บอ่ะ เดี๋ยวจะไปเก็บเอง เฮ้ยตกว่ะ แล้วเร็วเร็วเร็ว ทีมเราไม่ยึดแผนที่เลย โอ้โหแล้วแล้ว บุปป่อมาแล้วชุดโคตรเท่เลย เออเอาแล้ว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  ใครทักอะไรตื้อมาตอนนี้ไว้จะเล่นเกมอยู่โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ทีมมันอย่างโหดเลย เปลี่ยนปืนว่ะ พี่เล่นกับคนดังอะใช่เหรอโอ้โหเขินเลย มาแล้วเต้ได้คลิปแล้ว นี่เต้ขอยิงหัวกันเอา ยิงหัวเลย โอ้โหมันยิงไม่นิ่งเลยดีๆเล่นกับคนดังเขินเลย ยิงไม่ออกเลย damage ก็ไม่มีด้วย โอ้คนดังแสนรับแน่เลย มาแล้ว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  เออ ไม่มีคนเลยไม่มีคนเลย นู่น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  ทางไหนทางไหนที่หัวเลย เฮ้ยไปเรื่องคนดังจริงแน่เลย ไม่ที่หัวปะ โอ้ ไม่โดนเลยไม่โดนเลย เพื่อนๆช่วยดูด้วยมันอยู่ไหนนะ ไม่ได้มีดมาโชว์โกโก้เลย เฮ้ยมันขึ้นต้นมะพร้าวได้ไงวะ เอากระสุนหมดกระสุนหมด แตก มาแล้วมาแล้วเต้ยโชว์โก้หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับมาแล้ว วันนี้ผมมาเล่นกับคนดังนะชื่ออะไรเนี่ย ชื่ออะไร FC อะไรวะ ปั๊มมาชื่อปั๊มมา PUM ภู เออไม่ใช่คนภาษาอังกฤษนะไม่ต้องสืบ ชื่ออะไรวะ นี่ครับยิงหัวครับได้อะไรแล้ว มาเลยมาเลยมาเลยเฮ้ย ยึดกันยึดกันยึดพื้นที่กัน โอ้ ตายเลย โอเคครับไลน์นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆผมหิวข้าวแล้วไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับไปละ